ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ทำแซกีแล้วเกิดผลดีอย่างไร มีพลังติดตัวอย่างไร ลูกศิษย์รายนี้เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้ใช้วิชาแซกีนั้น มาฟังคำบอกเล่าถึงผลของการทำแซกีกันค่ะ
ไปทำแซกีมา
ใช่ค่ะอาจารย์ เป็นปีกจักจั่นรุ่นที่สอง
อืม บ้านต้องมีรั้วนะ
ครับ
ไม่มีรั้วไม่ได้
พลังเก็บไม่อยู่
แล้วลมที่นี่แรงไป
ห่างจากทะเลประมาณ12 กิโล
นะแรงไป
ใกล้ทะเลครับอาจารย์ครับ
12 13
ดู ใบกล้วยแตกหมด
ลมแรงมาก หลายมาก
ใหม่หน้านี้ลมจะแรงมากครับ
อืม แต่ดีด้วยตัวเอง
ครับ
นะ แล้วก็โชคดีที่เป็นข้าราชการครู อีกกี่ปีเกษียณ
ปีหน้าเกษียณครับผมเกิด2507ครับ
แล้วจะทำอะไรครับ
เกษียณแล้วใช่ไหมครับ
อืม
ก็จะเตรียมทำสวนทำไร่ ที่ พ่อแม่เคยคือมีที่อยู่ครับท่านอาจารย์ครับ
แต่ไม่ได้ทำ
ตอนนี้ให้น้องชายเช่าให้เขาเช่าครับ
อืม อืม คือสิ่งที่คุณอยากได้นี่มันทำให้ได้แต่ว่ามันจะไม่ได้ เยอะหรือไม่ได้ชัดเจนอะไรมาก เพราะว่าคนที่ ทำแซกีอ่ะ คือภรรยา อืม มันไปลงที่ลูก
ค่ะ
อืม
ก็เตรียมจะให้ลูกสองคนไปทำด้วยค่ะ
อ๋อ
ให้ทั้งสองคนค่ะ ทั้งสอง
แล้วเปลี่ยนแปลงไหมล่ะหลังจากทำ
เปลี่ยนค่ะอาจารย์
เป็นไง
เปลี่ยนดีขึ้นเยอะมาก
เยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะก็อย่างที่หมอโต้งเคยเล่าให้ ท่านอาจารย์ฟังตอนที่ไปตรวจบ้านนะคะ
อืม อืม
พอทำแล้วเขารุ่นหนึ่งรุ่นสอง
อืม
คือเป็นจื้อก็เข้าใจหมอโต้งก็จื้อเหมือนกัน
อืม อืม
ก็จะมาประมาณ ธันวา เขาทำออนไลน์ค่ะขายสินค้าเพื่อสุขภาพแล้วก็แมส
อืม ครับ
ตอนที่ เรียนจบมาก็ไปอเมริกาแล้วกลับมาแล้วมันโควิดแรงเลยค่ะก็ไปอยู่ดุสิต ก็กลับมาบ้านไม่รู้ทำอะไรก็ไปขายออนไลน์ใน Shopee Lazada ทีนี้มันก็แบบธรรมดาไม่ได้อะไรมาก
อืม
พอดีได้ไปเรียนก็63นะคะ
ครับ
หมอโต้งให้ไปเรียนก็เรียนแล้วมันเป็นช่วงโควิดก็เลยมีเวลาเรียนออนไลน์เยอะหน่อย
อืม
ก็เลยศึกษาแล้วก็มาปรับบ้านต้นไม้เมื่อก่อนมันเป็นป่านะคะ
อืม
ทึบหมดเลยก็ตัดออกหมดเลย แล้วก็ทำถนนให้เรียบร้อยอันนี้เขาไม่ได้เรียนนะคะอาจารย์เพราะว่าไปด้วยทุกครั้ง
อืม
ที่ไปบ้านภูเขานี่จะขับรถแล้วก็ไปนอนเต็นท์ไปบ้านยายก็ต้องพักที่โน่นก่อนแล้วค่อยไปขากลับก็มาพักแล้วก็มาแต่ก็จะคอยบอกกันนะคะก็ว่าอย่างนี้
อืม
ก็ใช้วิชาอันนี้ก่อนที่จะเป็นไซกีก็คือวิชายาคู
จะยาคูสายมู
แล้วก็อัญมณี แล้วก็ของขลัง
ค่ะ
แล้วก็
แล้ว
ไปไหว้ครู
อืม
ขายออนไลน์ดีขึ้น
พอนะ ก็ไปไหว้ครูปีแรกอ่ะน้องยังไม่ค่อยดีแต่พอไปไอเนี้ยค่ะ
สกี
แซกีอ่ะก็เริ่ม แบบ จากเท่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งเท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คิดอยู่เพราะว่าตอนแรกก็สวดมนต์ใช้สวดมนต์นี่เขาก็สวดเขามีมหาพลังแต่ว่ายังไม่ได้อัพมาก
อืม จ้ะ อืม
ยิ่งหมอโต้งนี่แหละว่าจะโทรมาถามบ่อยๆว่าเป็นไงเป็นไงเลย
พอใส่แซกีเข้าไปครับ
ใช่ค่ะก็น่าจะใช่
แล้วลูกเปลี่ยนไหม
ลูกชายลูกสาวเนี่ยก็เปลี่ยนนะคะ
อืม
น้องก็จะเย็นๆขึ้น
อืม
เพราะว่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่แต่ตอนนั้น
อืม
ก็จะฟังแต่ว่าไม่ได้เรียนค่ะเพราะว่าไม่มีเวลาเรียนตอนนี้อยู่ที่ร้าน
อืมอืม
ก็จะกลับ 3-4 ทุ่มก็มานอน แล้วก็ เขาก็จะไม่ได้รู้เรื่องเราก็จะจัดให้ทำให้เพราะว่าเป็นห่วง
อืม ยอมให้จัดก็ดีแล้ว
ค่ะเขาก็ไม่ขัดหรอกค่ะว่าทำอะไรวันนี้ท่านอาจารย์จะมานะก็ไม่ได้ขัดก็ช่วยเตรียมช่วยอะไรค่ะส่วนลูกชายเนี่ยเรียนแพทย์ก็
ดีแล้ว อืม
การเรียนเขาก็ดีขึ้นเขาบอกว่าทดสอบเสร็จเมื่อวาน
อืม
ก็แบบเหมือนกับว่าเกรดดีขึ้น อย่างโรคเด็กเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ตกกันเยอะแยะเลยแต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่ได้ยากเหมือนอย่างที่นั่นเขาก็ไม่ตกไม่อะไร
ค่ะ
ก็ดีค่ะ หมอโต้งนี่ก็วันซืนพายุฤดูร้อนนะคะโทรมาเล่าให้ฟัง ข้างบ้านนี้ก็คือแบบว่าพังหมดเลยค่ะแล้วรถที่จอดอยู่ตรงหน้าคลินิก
อืม
ค่ะ
มีของหมอโต้งคนเดียวไม่เป็นอะไรเป็น
เอ้า
รถคันขาวนะคะ
<laughs>
ข้างห้างร้านส้มตำอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าไอ้ที่กันฝน
แล้วมันรอดไปได้ไงอ่ะ
พังหมดเลย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเขาก็อยู่ข้างในกับผู้ช่วยนะคะ
เออ
ทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่ได้กลับเพราะว่าแรงมาก
แรงมาก
ก็โทรมาเล่าให้ฟัง
นึกว่ารถพังแน่
นึกว่าออกมานี่จะรถพังออกมานี่คือข้างบ้านนี่ก็คือแบบว่า
ค่ะ
พังกันหมดแล้วรถเขาจอดตรงข้างคลินิกอะ
พังหมดเลย
ค่ะ
ยังดีอยู่คันเดียว
อะไรครอบไปนะ
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> คือพ่อบ้านเนี่ยโชคดีนะฮะในความที่เป็นมังกรเก้า นะแต่ว่าอันนี้พูดตามวิชานะจะได้รู้ว่า มีอะไรขวางมัน
อืม
ทั้งตัว <laughs> ตัวลูกสองคนเนี่ย ไม่ได้ช่วยเสริมพ่อแม่เลย
อืม
ไม่ได้ช่วยเสริมเลย นะฮะที่ คือ ถ้าโดยภาพรวมก็คือทำให้เหนื่อย
อืม
นะกับทำให้เราสองคนเนี่ยเหนื่อย ถูกไหม
ค่ะ
ก็จะเป็นอย่างนั้น นะครับแล้วก็เนี่ยยิ่ง ที่จะเข้า
ค่ะ
เนี่ยตั้งอันเนี้ยแล้วก็ไปปีหน้าเนี่ย มันไม่ค่อยโอเค แต่ว่าดีที่ทำให้ลูกไว้ก่อนเพราะว่าคนที่จะไม่โอเคอย่างเห็นชัดเจนเนี่ยคือลูกสองคน เนี่ย ตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วมันจะเริ่มไม่ดีเพราะว่าดีที่ไปทำแซกีไว้ให้เขาแล้วก็โต้กับทำแซกีเยอะ
ค่ะ
มันก็ยังมาถึง
อยู่ไกลยังมา
ไม่เกี่ยว พลังนี้ไปทั่วโลก อยู่ที่ไหนก็ไป
เขาก็โทรมานั่นแหละ
มันไปกับอากาศ
ของเขาอะเบิ้ล ของเขาได้เยอะเงินเขาได้เยอะทำให้หลานสาวเขาแบบนั่นนะคะค้าขาย ขายดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีขึ้น
ขายดี ดีแล้วบ้านนี้หมดอายุไปด้วยนะ
กว่าตอนนี้
ครับ
เป็นบ้านยุคเจ็ด
เป็นบ้านยุค7แล้วนี่เข้าสู่ยุค9เป็น79 79เป็น5ผีไฟบรรลัยกัน มันอ่อนแอลง ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ยังโอเคอยู่ ในระดับหนึ่งแต่ตอนเนี้ย นับตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วเนี่ย นะมันอ่อนแอบ้านนะบ้านอ่อนแอลง ส่วนคนก็อย่างที่บอกว่าโชคดีที่พ่อบ้านเนี่ยเป็นข้าราชการ นะเป็นข้าราชการครู แต่ว่า มันก็ โดนเหมือนโดนลูกถ่วง อันนี้พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็เดี๋ยวจะพยายามปรับให้แล้วกัน ไม่โชคดีอย่างที่บอกที่มีแสกีคุ้มครองลูกสองคนถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย เหนื่อย เพราะหมายเลข2ในยุค9เนี่ยโห มีแต่เรื่องเดือดร้อน นะ แล้วของแม่ก็ยังเป็นหมายเลข1อีก พอมีลูกเข้าไป2 1
มรณะโอ้
อืม หนักหนัก
กับพ่อ29นี่ไงตัวถ่วง เห็นไหม มันมีทั้งเสริมทั้งถ่วงแล้วแต่พื้นฐาน เอาว่าดีที่สุดเนี่ย ทำรั้ว
อืมค่ะ
รั้วเตี้ยก็ได้ไม่ต้องรั้วสูง
โอเค
เอาแค่เหมือนรั้วสนามอะ
เป็นอิฐบล็อกทึบใช่ไหมครับ
ควรจะเป็นอย่างนั้น
อิฐบล็อกทึบคล้ายๆบ้านหมอโต้
ควร จะดีกว่า อันนี้เป็นบ้านละเป็นนั่นติดกับ ถนนข้างนอกไม่ได้แบ่งกับภายใน นะเอาแค่ครึ่งก็ได้ไม่ต้องสูง
ขอบคุณ
นะ
ขอบคุณ
ทำไปเรื่อยๆนะ
ครับ
แล้วมันจะดีขึ้น ส่วน ไอ้เสาตัวเนี้ย ตัดกระดาษแดง สามเหลี่ยมแดง แปะอยู่ใน ME ด้านนอก แล้วก็คอย ระวังไว้อย่าให้ ซีด ซีดเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนใหม่ ใช้วันตัว นี่เจ้าบ้านนะ
จะบ้านปิดใช่ไหม
E นี่จะ ใช่ไหม เจ้าบ้าน E ให้ ตั้งแคคตัส ลูกปิงปอง เอาไว้ที่หลังหัวเตียงก็ได้ หนึ่ง ตัดกระดาษแดง5 คูณ 3สัดส่วน5 กับ 3
ท่านจำเป็นนิ้ว
ฮะ
ใช้เป็นนิ้วดีกว่า
ก็นั่นแหละสัดส่วน5 กับ 3แต่ว่ามันถ้วยนิ้วหนึ่ง แล้วก็เอาวางรองไว้ จะมีจานชั้นหนึ่งมันก็ได้ เพราะว่า มันต้องเดี๋ยวเผื่อมันเปียกน้ำ
วางใต้ต้นคาสิ
วางรองใต้ถ้วย รองพื้นแต่ว่าเป็น5 ต่อ 3เพราะว่า อันนี้เขานอนในแนวสันซาไม้ จะตัดครัวไหม นะ
งั้นก็ตัดไม่ยาก
ตัดนี่คือไม่ใช่อะไรตัดนี่คือประตูเนี้ย ไปใส่
เหล็กดัด
เป็นเหล็กดัดกับมุ้งลวด
เหล็กดัดเฉยๆแทนเป็นประตูแทน
แต่ห้ามมีบานทึบนะคะ
ไม่ใช่เป็นประตูบานทึบอะไร
ห้ามมีบานทึบ
เป็นแค่
เหล็กดัดเหมือนเหล็กประตูนี่แหละเหมือนทำประตูนี่แหละแล้วก็ใส่แทนไม้แทนอะไรไป
เฉพาะเหล็กดัดกับมุ้งลวดเท่านั้น
ให้ลมมันผ่านเข้าผ่านออกได้
เป็นประตูเหล็กดัดอะให้ลมเข้าได้ ตรงนี้ อย่างนี้ต้องกั้นให้เล็กลงไหมคะ หมายถึงว่า
แล้วก็ ซอย ให้อยู่ใน SW จริงๆแล้วเนี่ย เราอยู่บ้านนี้ไม่ได้นะ ถ้าจะเอารวยปังๆอยู่บ้านนี้ไม่ได้ คือสามประสานเนี่ยคนบ้าน นะคนบ้านแล้วเวลาเนี่ย คนก็ไม่อ่อนไม่แข็งแรง บ้านก็ไม่แข็งแรงเวลาก็เนี่ยช่วงตั้งแต่นี้ไปเนี่ยมันซ้ำเติมสามอย่างไม่เกื้อหนุนเรา ถ้าจะเอาปังๆมันต้องเป็น บ้านแปด
อาจารย์สมมติเขารีโนเวทอันนี้ให้เป็นบ้านเก้าไม่ได้ใช่ป่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่คุ้มเสียไปทำเลยพูดถึงอันนี้เป็นแต่เพียงบอกไว้เท่านั้นต่อไปเดี๋ยวแก้ให้แล้วดีก็
หาที่ไหน
หาที่ใหม่ รับรองไม่เดือดร้อน
ท่านจะให้เป็นบ้านอะไร
บ้านแปด
แต่เป็น เสือ เอาเป็นเสือดีกว่าไหมครับ
บ้านเสือ
ไม่เป็นไร
เสือหรือวัว ตัดยังไงคะ
แค่ตั้งผู้รู้เท่านั้น
ไม่หมายถึงว่าอาจารย์
ทิศทางในการสร้างบ้าน
ให้ทิศทางบ้านใหม่
บ้านแปด
บ้านแปดคือบ้านวัวหรือบ้านเสือคะ
บ้านอะไรก็ได้ ถ้ามีน้ำก็เป็นบ้านวัวถ้าไม่มีน้ำก็เป็นบ้านเสือ
วัวหรือเสือก็ได้
โอเคครับ
นั่นแหละเอาไว้ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้แก้ให้ก่อนปรับให้ก่อนแก้คนบ้านดาวปกติ อ่างไม้น้ำในเอ็น หิน9หิน4ในตำแหน่ง4วางมังกรนอกบ้านชิดฝา ไม่มีที่กินข้าว
ตรงนี้
นอกจากที่มุมนี้ มุมสาม
ใช่ครับ
โต๊ะอาหาร
มี เหลือมุมเดียว
มีเหลือมุมเดียว
ที่ ทิศได้
เพราะนั้น
ตั้งฉาก
ตั้งฉากนิดนึง เวลายืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยให้มองให้เห็นมุมนี้ก็ตั้งตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ใช่
ที่เสาเนี่ย
ไม่ต้องสูงมากนะ
แต่ว่าไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวจะมืด
ใช่เดี๋ยวมืด
หน้าต่างนี้ก็ปล่อยไว้ แล้วมาตั้งโต๊ะตรงนี้
ตัวทานข้าว
ทำประตูให้เขา สอบใหญ่เลย เป็นน้ำไฟ
น้ำไฟ
ธรรมฐานเจ็ด พีซิ่ว ข้างผู้ลูก ถ้าผีโม่แป้งจะพูดนำโชค ถ้าจะให้เขาดีขึ้น แล้วก็ขายดีแล้วก็รวยเลย ย้ายเลยย้ายห้องนอนมาห้องพระแทนแล้วก็ย้าย ห้องพระมาเป็นห้องเขา ให้เขานอนหกฟ้าดิน เข้าใจนะนอนเฉียงเฉียงนี้ แต่เดี๋ยวเตรียมกระสอบไปรับเงิน
ใช่
อ่ะ โอเคแล้ว